ทหารพราน 44 ห่วงใยใส่ใจบุคลากรทางการศึกษาเยาวชนและนักเรียนนะคะ ในพื้นที่รับผิดชอบ ได้สร้างความเชื่อมั่นเกี่ยวกับการดูแลกำกับความปลอดภัยค่ะ หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 44 จัดกำลังพลของหน่วยในส่วนของชุดปฏิบัติการเสริมสร้างความเข้าใจ เข้าพบปะพูดคุยพัฒนาสัมพันธ์กับบุคลากรทางการศึกษาในพื้นที่รับผิดชอบ และได้แสดงการเคารพธงชาติร่วมกับบุคลากรทางการศึกษา ภายใต้ “โครงการกิจกรรมเสาธง 5 นาที” เพื่อสร้างค่านิยมให้เยาวชนนักเรียน เกี่ยวกับอุดมการณ์ในการรักชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ โดยดำเนินการดังกล่าว เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับบุคลากรทางการศึกษา ในการกำกับดูแลเกี่ยวกับความปลอดภัยในการดำเนินชีวิต รวมทั้งสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างพี่น้องประชาชนและเยาวชนในพื้นที่กับเจ้าหน้าที่ทางภาครัฐ โดยดำเนินการณสถานศึกษาต่างๆ ในพื้นที่อำเภอสายบุรี อำเภอกระพ้อ อำเภอทุ่งยางแดง อำเภอไม้แก่น จังหวัดปัตตานีค่ะ